โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีเช่นเคยและการยินดีต้อนรับสู่หนึ่งรีวิวไว้เฮ้ยวันนี้ผมจะพามาดูที่บ้านผมว่าโมบาย BNK48 เนี่ยผมมีอะไรสะสมอยู่บ้างเท่าที่ผมมีเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เริ่มตั้งแต่ตรงโน้นซีคูที่เป็นสีย้อมผมมี 1 2 แล้วก็มิรินดาจริงๆแล้วมันมีอีกสีหนึ่งแต่ผมหาซื้อไม่ได้ในตอนนั้นนะครับผมสำหรับโมบายเห็นไหม1นะครับ แล้วก็ดีเซอร์โตนะครับผมนี่น้องโม นี่แล้วก็อันนี้ซีคูอีกอันหนึ่ง แล้วก็รูปโมบายโปสการ์ดเล็กแล้วก็เป็น12 plus มีรูปน้องโมแล้วก็เป็นแก้วโดมกับแก้วที่เป็น แก้วเหมือนแก้วกาแฟฝาสีเหลือง โอเคต่อไปมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่รูปด้านนอกก่อนเลยนะครับผมจังเก้นนะครับ น้องโม โมคี โมคีโมคี1 2 3อันนี้เป็นรูป ชุดนักเรียน Heavy Rotation นะครับผมด้านบน SR Samsung J8 เข็มกลัด77ดินแดนจันทร์วิเศษนะครับผมนี่ ที่ปันเป็น center นะครับเป็น magnet แล้วก็อันนี้นะครับโปสเตอร์เล็กอันเดียวกันกับเมื่อกี้แหละแต่ใส่แฟ้มไว้ไปต่อผมไม่ค่อยได้เรียงเพื่อนๆมันอยากได้กันละสิอันนี้ผมรู้ไม่ขายไม่ขาย High Tension นะครับเป็น นี่ มีอันใหญ่กับอันเล็ก รูปนี้หายากสิรูปนี้หายากสิ ช่วงเดบิวต์น่ารักนะครับผม เดี๋ยวโมบาย ให้ดูกันชัดๆคลิปนี้อยู่กันพักหนึ่งนะครับผม ช่วงขิงของโมบาย น่ารักหยิกแก้มหยิกแก้ม นี่น่ารักปะ น้องโม โอ้โหเฮนะผม ไปต่อไปต่อ แถวบ้านเรียกว่าขิงนี่แหละคลิปเนี้ย ไป ฟึบ โอ้โห อยากได้กันละสิผมรู้ หายากสิหายากนี่นะครับโมบายชุดไทย ชุดไทยเหรอ น่ารัก น่ารักน่ารักนะครับผม โอ้หายากมากหายากมาก แพงด้วยแพงด้วย <laughs> ต่อไปโอ้โห น่ารักตอนนี้เริ่มเป็นสาวขึ้นมานิดนึงแล้วเริ่มสวย นะครับออร่าจับนี่ ดีจริงๆเลยนะ น่ารักสดใส ต่อพิมพ์ประพัฒน์พดุงวัฒนชุดต่อ โอ้โห อาตากาตาอยากจะได้พบเธอนะครับ น่ารักป่ะ ไม่ต้อง inbox มาไม่ขายนะผม เพราะว่านี่คือพีระมิดของผม นะครับผมแค่มาอวดสิ่งที่ผมมีเฉยๆคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอก นี่ น่ารักปะร่า หายากนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นเหล่านี้คือสิ่งที่หายากแล้วก็ค่อนข้างมีราคาอยู่พอสมควร นะครับผม ไปต่อไปต่อ ผมมีไม่ครบหรอกเพื่อนๆไปต่อกันเลยครับ โอ้โห ชุดไทยโอ้ยโอ้ยนะผม ชุดไทยนะครับผม โอ้ยโอ้ยแน่นอนนะ เพราะว่าน้องสวยมากกับชุดไทย ใครก็รู้ว่าโมบายแต่งชุดไทย สวยมากนะครับผมน่ารักลอยกระทงครับผม แพงแพง นะครับแพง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 แน่นอน นี่คือโมบาย น่ารัก สวย perfect นะครับอู้คริสต์มาสคริสต์มาส คริสต์มาสปีนู้นสวยน่ารัก เป็นไงล่ะ ผมพยายามไม่ซูมดีกว่าเดี๋ยวว่าภาพมันแตก ใครมีมือถือหรือว่าเปิดสื่อที่เป็น 4K ได้เปิด 4K นะครับผมอัพคลิปเป็น 4K ถ่ายแบบ 4K จะได้เห็นน้องแบบชัดๆนะผม นะครับ จะได้เห็นกันชัดๆว่าเป็นยังไงบ้างภาพ พื้นหลังสีแดงนะครับชุดก็สีแดงกลืนกันนิดนึงนะผม <laughs> ไปต่อ โอ้ยคุกกี้เซตนี้คือเซตที่ดีต่อใจกับผมมากนะครับเป็นเซตที่น้องผมแบบผมตรงๆหน่อยผมชอบคุกกี้ที่เป็นผมตรงมากๆเลยทีเดียว น่ารักดิดูแก้มน่าหยิกหยิกหยิกแก้มหยิกแก้มนะครับผม น่ารัก น่ารักน่ารักคุกกี้เสี่ยงทายมีโมบายวันนั้น จนมี BNK ในวันนี้จนมีทุกอย่างที่เป็น I am ในวันนี้ก็ว่าได้ผมกล้าพูดได้เลยนะครับ ไม่มีสิ่งนี้สิ่งที่เราอยู่กันตรงนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น ไม่มีนะครับ น่ารัก ขอมือหน่อยค่ะ น่ารักปะน่ารักขิงเก่งขิงเก่ง นะครับ นี่ ผมพยายามจะทำให้มันอยู่ได้ภายใน10 นาทีนะ นี่ นี่นะครับช้างศึกช้างศึก ปกติผมไม่ค่อยออกมาอวดของเท่าไหร่ที่เป็น น้องโมนะครับ วันนี้นึกขึ้นได้ก็ไปหยิบมานะผม เอามาให้ชมกันว่ามีอะไรบ้างที่ผมเก็บอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าช่องนี้ไม่มีน้องโมเลยช่วงนี้ก็เลยจัดเต็มให้เลยตรงนี้นะผม โชนิจินะครับ สวยมากชอบมาก สูงยาวเข่าดี น่ารักโชนิจินะครับผม รูปมีราคาทั้งนั้นเลยตรงนี้โอ้โห โอ้ยโอ้ยนะครับริเวอร์ริเวอร์อะไรเงี้ย ริเวอร์นะครับผม รูปแพงๆทั้งนั้นเลยโมบาย ช่วงต้นๆนะครับผม แฟ้มนี้หมดแล้วนะผมมีแค่นี้ น่ารักน่ารัก คิมิวะเมโลดี้น่ารัก น่ารักน่ารัก น่ารักน่ารัก รูปนี้เหมือนออมแต่สวยกว่าอันน่ะ หมดละ เหลือแค่นี้ กระโดดข้ามมาเลยไงเพราะว่าผมซื้อไม่ได้ซื้อทุกเซตนะผม77ดินแดนแสนวิเศษผมชอบมากเลยซื้อไว้ รูปนี้ซื้อที่พิโลกจำได้ นะครับซื้อพร้อมกับเข็มกัด นะครับตอนจีจี้มาหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่โมไม่ได้มา โมมาแป๊บเดียวแล้วก็หนีกลับไป ตอนแรกกะจะเจอโมบายที่พิโลกสักหน่อยไม่เจอนะ อันนี้ High Tension น่ารักมากเลยซื้อผมชอบน้องทรงนี้ นี่นะครับ อ่ะหมดยังเนี่ย หมดยังหมดแล้วแฟ้มนี้หมด มาดูแฟ้มนี้ อันนี้ก็คือภาพหายากเช่นกัน นะครับ นี่ ปกภาพปกภาพปกหายากไอตากาต้า นะครับห้ามขายภาพพิเศษ นี่ นี่ไปต่อไปต่อ นี่ นี่ มีภาพพิเศษภาพพิเศษ ห้ามขายห้ามขาย ไปเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ นะครับ ไม่ต้อง inbox มานะไม่ได้ขายเด้อ นี่คือพีระมิดนะครับผม ไม่ขายไม่ขายแต่แค่อวด <laughs> แค่อวด นะครับ นี่ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่ะ เฮ้ BNK Festival หมดแล้วนะเพื่อนๆหมดแล้วหมดแล้วนี่แล้วก็มีปฏิทินอันเก่า77ดินแดนแสนวิเศษแล้วก็มีอันนี้ป้ายแขวนนะครับผม ป้ายแขวนโมบาย นะครับเนี่ยประมาณนี้แหละที่ผมมีนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมจะได้รู้กันว่าผมมีอะไรอยู่บ้างที่บ้านขอบคุณทุกคนฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วย ช่องเรามีคอนเทนต์เกี่ยวกับโมบายน้องเหมยนะครับสามารถติดตามกันได้ไลฟ์สดแทบทุกวันนะครับประมาณ 2 ทุ่มครึ่งกว่าๆถึง 3 ทุ่มกว่าๆประมาณนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นการขิงอะไรก็ว่ากันไปนะโอเค